มือใหม่ถามมาสวัสดีครับน้าแดงน้าแดงผมเห็น น้าแดง ทำคลิปเรื่องโซนิกนะครับเวลาทำออกมาแล้วทำไมมันดูสวยจังดูเรียบร้อยจังว่าอย่างนั้นนะครับนะเอาโอเคหนึ่งในเทคนิคตัวนั้นก็คือเรื่องของการเตรียมนะครับเตรียมในส่วนของชิ้นงานเนี่ยนะครับก่อนก่อนที่จะทำสีก่อนที่จะทำการคว้านแล้วก็ตีปอกเนาะยกตัวอย่างนะครับอันนี้เป็นน่าจะใกล้เคียงนะนะครับน่าจะใกล้เคียงในเรื่องของชิ้นงานนะครับอันนี้เป็นของ ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับก็จุดนะครับจุดแรกเลยนะครับที่นะจะดูนะครับเป็นอันดับแรกเลยนะครับก็คือเรื่องของตัวท่อน้ำนะครับท่อน้ำเนี่ยนะครับหากมันมีอาการเดี๋ยวเอาเอาของเก่าให้ดูดีกว่าเนาะนะครับ จะได้ประกอบ อ่าเนี่ยนะครับท่อน้ำนะครับท่อน้ำเป็นอย่างนี้นะครับของเดิมอยู่ในมือด้านขวาของน้าเนี่ยนะครับมันจะเกิดอาการเป็นสนิมนะครับเรียกว่าอ่ามันผุมันพังนะครับหรือว่าดูแล้วนะครับบางทีนะครับใจเราก็บอกว่าเอ๊ะมันน่าจะเจียตรงนี้ออกเนี่ยตรงอ่านิ้วโป้งของน้าแดงเนี่ยนะครับเจียออกเรียบร้อยแล้วก็ตกแต่งให้สวยหน่อยตะไบให้เรียบหน่อยนะครับใช้ไปอีกน่าจะได้อยู่ใช่ไหมนะครับมันจริงๆมันก็ได้อยู่นะนะครับแต่ว่าความที่ความเนาะในสภาพความเป็นจริงเนี่ยนะครับหากเรานำไปใช้นะครับมันก็ยังตังหงิดตังหงิดใจอยู่นะครับกรณีเราเป็นช่างเราทำให้ลูกค้าหรือว่า เอฟ ซี เนี่ยนะครับเราก็ยังคล้ายๆว่ามันพะวงพะวงในใจอยู่ว่าเอ๊ะมันจะใช้เป็นยังไงเนาะนะครับเผื่อเขาไม่มีเวลาเปลี่ยนน้ำยาหล่อเย็นน้ำยากันสนิมอะไรพวกนี้นะครับมันก็จะผุพังได้เร็วนะครับสู้ว่าตัดสินใจเปลี่ยนไปเลยดีกว่านะครับเพราะว่าของใหม่เนี่ย เนาะของใหม่มันมีเดี๋ยวนี้มีขายแล้วนะนะครับแต่ก่อนนะก็อาศัยวิธีกลึงกันขึ้นมานะครับกลึงขึ้นมานะครับอายุการใช้งานก็นานเหมือนกันนะครับอันนี้นะครับเราซื้อมาเปลี่ยนนะครับ <laughs> เราซื้อมาเปลี่ยนเราสั่งมาเปลี่ยนมันก็ถือว่ามันง่ายเนาะมันสะดวกนะครับก็คือเอาของเก่านี่ออกนะครับแล้วก็ของใหม่เข้าทดแทนนะครับเนาะซึ่งก็จะทำให้มีความทนทานนะครับใกล้เคียงนะครับใกล้เคียงนะครับอ่าแล้วนะครับตัวท่อน้ำมีแต่เสื้อบ่นะนะครับจริงๆมันก็ยังมีอ่าอีกจุดหนึ่งนะครับนะอีกจุดหนึ่งนะครับอย่างน้อย ซี บี อาร์ ก็ยังมีตรงเนี้ยนะครับซึ่งตัวนี้เป็นชุดของปั๊มน้ำนะครับอ่าตรงท่อตรงนี้นะครับก็ออกจากปั๊มน้ำมานะครับก็ถือโอกาสเปลี่ยนไปด้วยเลยนะครับเวลาเราเปลี่ยนอย่างนี้แล้วนะครับหลังจากนั้นเราจะนำชิ้นงานเนี่ยนะครับไป ทำการตกแต่งในเรื่องของสีสันนะครับจะไปพ่นทรายทรายน้ำทรายแห้งนะครับหรือไม่ก็จะไปทำ powder coat อะไรพวกนี้นะครับมันสามารถที่จะทำได้ง่ายนะครับนะหากเรากลัวว่าเออเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยนะครับกลัวลูกค้าไม่เข้าใจกลัวลูกค้า เห็นแล้วเวลาพ่นเนี่ยมันจะเป็นเหมือนของเก่าเลยอะไรก็สามารถที่จะใช้เทปกาวนะครับปิดไว้ก็ได้นะครับเนาะเออแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับอ่าก็เนาะเดี๋ยวนี้ก็จะมี ความรู้ในเรื่องชิ้นงานกันมากมายแล้วนะครับเนาะคงไม่ไม่ไม่ถึงขั้นที่ว่าของเก่าหรือของใหม่แล้วล่ะนะครับอ้าวโอเคนะครับเมื่อได้ชิ้นงานเรียบร้อยนะครับในจังหวะที่เราเอาท่อน้ำออกก็ถือโอกาสที่จะเช็คนะครับในส่วนของอะไหล่นะครับตรงจุดนี้นะครับมันเป็นซีลปั๊มน้ำอยู่นะครับซีลแกนปั๊มนะครับอ่าแล้วก็ชุดปั๊มน้ำนะครับนะซีลแกนปั๊มชุดปั๊มน้ำอยู่ตรงนี้แล้วก็แก้ไขไปเลยนะครับแก้ไขเสร็จแล้วนะครับเราก็ นอกจากในเรื่องของท่อน้ำนะครับเราก็ดูในชิ้นส่วนอื่นนะครับนอกจากจะดูปั๊มซีลปั๊มน้ำแล้วมีอะไรที่ต้องดูอีกไหมนะนะครับ จริงๆเราก็ต้องดูให้มันครอบคลุมดูเรื่อยๆเนาะ <laughs> นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ บางทีนะครับไอ้เรื่องพวกนี้มันจะง่ายหน่อยเนาะเรื่องของเกลียวนะครับเกลียวน็อตยึดจานไฟพวกนี้นะครับ ล่องริมนะครับมันสมบูรณ์แบบไหมนะครับนะแล้วก็ในส่วนอื่นๆอ่าเกลียวนะครับน็อตยึดเฟืองขับอย่างไรพวกนี้นะครับก็ถือโอกาสที่จะดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับซึ่งก็ ถือเป็นเรื่อง เรื่องพื้นฐานนะครับในเรื่องของการปรับแต่งชิ้นส่วนนะครับปรับแต่งชิ้นงานเนี่ยนะครับเหมือนกันนะครับในเรื่องของฝาสูบทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับถ้าไม่ใช่ ซี บี อาร์ ไม่ใช่โซนิกนะครับก็ถือโอกาสที่จะดูในเรื่องของท่อน้ำไปด้วยเลยนะครับรวมทั้ง ดูนะครับสำรวจตรวจตรานะครับในเรื่องของ น็อตยึดเนาะนะครับฐานน็อตอะไรพวกนี้นะครับเกลียวมันยังปกติดีอยู่ไหมนะครับหากมันยังมีอาการตังหุดตังหงิดใจในเรื่องของว่าเอ๊ะเกลียวมันจะหวานเกลียวมันจะรูดไหมนะครับก็ถือโอกาสที่จะแก้ไขไปก่อนนะครับก่อนที่เราจะ ลงมือทำในขั้นต่อไปเนาะอ้าวโอเคคงพอจะลำดับภาพได้เนาะนะครับยังไงก็ไปต่อยอดเอาเด้อนะครับโอเค